สวัสดีค่ะ บทสนทนาภาษาญี่ปุ่น วันนี้จะเสนอเกี่ยวกับการ เห็นด้วยกับผู้พูดนะคะ จะใช้คำว่าอะไรนั้นมาดูมาฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันเลย
あ、サントスさん、久しぶりですね。
あ、松本さん、お元気ですか？
ええ。ちょっとビールでも飲みませんか？
いいですね。今晩じゅうじから日本とブラジルのサッカーの試合がありますね。
ああ、そうですね。サントスさんはどちらが勝つと思いますか？
もちろんブラジルですよ。
そうですね。でも最近日本も強くなりましたよ。
ええ、私もそう思いますが。あ、もう帰らないと。
ええ、帰りましょう。
Finland is known for two things, sauna and education. I'm here.
แทรกประโยค <laughs> แทรกโฆษณาอีกแล้ว มาเริ่มประโยคแรกกันเลยนะคะ
あ、サントスさん、久しぶりですね。
ค่ะ ซานโตสุซัง ฮิซาชิบุริเดสเน่ อ่า ไม่เจอกันนานเลยนะครับ คุณซานโตส คำว่า ฮิซาชิบุริ นี่ก็คือ ไม่เจอกันนาน หรือ อืม long time no see อะไรประมาณนี้เนาะ
あ、松本さん、お元気ですか？
อ่ะ มัตสึโมโตะซัง โอเกงกิเดสกะ อ่ะ คุณมัตสึโมโตะ สบายดีเหรอครับ โอเกงกิเดสกะ นี่ก็สบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ
ええ。ちょっとビールでも飲みませんか？
เอ ちょっとビールを飲みませんか สบายดีครับ เราไปดื่มเบียร์กันสักหน่อยไหมครับ ちょっとビールを飲みませんか นี่ก็เป็นรูปเชิญชวนเนาะ
いいですね。
いいですねดีเลยครับ
今晩じゅうじから日本とブラジルのサッカーの試合がありますね。
今晩じゅうじから日本とブラジルのサッカーの試合がありますね。สี่ทุ่มคืนนี้ มีการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างทีมญี่ปุ่นกับทีมบราซิลนี่นา
ああ、そうですね。
อ่าそうですねใช่แล้วล่ะ
サントスさんはどちらが勝つと思いますか？
サントスさんはどちらが勝つと思いますかคุณซานโตสคิดว่าทีมไหนจะชนะเหรอครับคำว่าคาสึนี่ก็แปลว่าชนะเนาะส่วนรูปโตโอโมอิมัสกะนี่คือคิดว่านะคะโดจิระก็ทีมไหนฝั่งไหนหรือที่ไหนอะไรเงี้ย
もちろんブラジルですよ。
もちろんブラジルですよทีมบราซิลแน่นอนครับโมจิโร่นี่คือแสดงความมั่นใจเนาะบุราจิรุเนี่ยก็คือบราซิล
そうですね。でも最近日本も強くなりましたよ。
そうですね。でも最近日本も強くなりましたよ。งั้นเหรอครับ แต่ช่วงนี้ทีมญี่ปุ่นเล่นดีขึ้นนะครับ ไซคินก็ช่วงนี้ ส่วนคำว่าซึโยคุนาริมาชิตะก็คือซึโยก็แปลว่าแข็งแรงเนาะซึโยตัดอีเติมคุแล้วก็บวกกับคำว่านาริมาชิตะก็คือดีขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยกลายเป็นอะไรเงี้ยนะคะ
ええ、私もそう思いますが。あ、もう帰らないと。
ええ、私もそう思いますが、あ、もう帰らないとผมก็คิดเหมือนกันครับ แต่เออผมต้องกลับแล้วล่ะครับคำว่า วาตาชิโมโซโอโมอิมัสเนี่ยคือคิดเหมือนกัน ส่วนคำว่างะนี่ก็คือมีอะไรละแต่เตออะไรละ ส่วนคำว่าคาเอลาไนนี่จะเป็นรูปต้องเนาะ verb ไนตามด้วยนาเคเรบะนาริมาเซนต้องกลับแล้วแต่ว่าเขาพูดสั้นๆก็คาเอลาไนโต
ええ、帰りましょう。
เอคาเอลิมาโชครับกลับกันเถอะครับก็เป็นรูป verb must ตามด้วยมาโชก็คือเชิญชวนครับกลับกันเถอะมาฟังอีกทีนึง
あ、サントスさん、久しぶりですね。
あ、松本さん、お元気ですか？
ええ。ちょっとビールでも飲みませんか？
いいですね。
今晩じゅうじから日本とブラジルのサッカーの試合がありますね。
ああ、そうですね。サントスさんはどちらが勝つと思いますか？
もちろんブラジルですよ。
そうですね。でも最近日本も強くなりましたよ。
ええ、私もそう思いますが。あ、もう帰らないと。
ええ、帰りましょう。あ、サントスさん、久しぶりですね。
あ、松本さん。
ちょっとビールでも飲みませんか？
<laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้ว สำหรับวันนี้บทสนทนาเกี่ยวกับการ ถามความคิดเห็นทีมนั้นที่คุณคิดว่าทีมไหนจะชนะ แล้วก็ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ใช้แพทเทิร์นแบบไหนใช้คำอะไรก็เอาไปลองฝึกใช้ดูนะคะ แล้วก็คำว่าฮิซาชิบุริก็คือไม่ได้เจอกันนานเลยก็เอาไปพูดพูดได้ สำหรับวันนี้ก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ มาตานี